ชมไปติดตามข่าวสารในพื้นที่ของเรากันต่อเลยนะคะ พื้นที่ต่อไปไปกันที่จังหวัดลพบุรีค่ะ กับโครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ทางด้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายวชิระเกตพันธ์เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดโครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ร่วมประสานงานบูรณาการกับ 4 กระทรวงประกอบด้วยกระทรวงกลาโหม กระทรวงยุติธรรม กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายใต้ชื่องาน โครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยกำหนดพิธีโครงการในวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 ในช่วงเวลา 9:30 น.ค่ะ ณ บริเวณจุดชมวิวรถไฟลอยฟ้า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ จังหวัดลพบุรี และก็คิกออฟถ่ายทอดสดสัญญาณพร้อมกัน 27 แห่งทั่วทั้งประเทศประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ พะเยา เชียงราย พิษณุโลก กำแพงเพชร หนองคาย เลย ขอนแก่น ร้อยเอ็ด มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ ปราจีนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ ชัยนาท สมุทรสาคร สุพรรณบุรี เพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ตรัง และยะลาค่ะ
สำหรับการดำเนินโครงการนะครับกับการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับก็จะประกอบไปด้วยโครงการขุดลอกคลองส่งน้ำจำนวน 30 แห่ง โครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำจำนวน 14 แห่ง และก็โครงการก่อสร้างแหล่งน้ำและระบบส่งน้ำเพื่อชุมชนและพื้นที่ห่างไกลอีก 28 แห่ง โดยกำหนดวันเริ่มโครงการนะครับก็วันนี้เลยวันที่ 17 มิถุนายนนะครับไปจนถึงเดือนกันยายน 2567 นี้นะครับ